ไม่ใช่
สวยตีเลยสวย สวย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 ร้านจัดเลยสวยสวย
นั่นดิ
ไปหมดรับ
ขึ้นไปสิ มันต้องทิ้งจริงเหรอ
โอ้ย ตังค์ให้หน่อยขอตังค์หน่อย
ไม่ให้อะให้ไหม เอาไปทำอะไร
เอาไปซื้อบัตรประกัน
อะไรบัตรไอ้พวกบัตรออกสตาร์ต้องทิ้งด้วยเหรอ
ทิ้งโดนบำเพ็ญ
ต้องทิ้งอะไร
ทิ้งบัตรอะ
บัตรไหนไม่เห็นมีบัตรอะไรเลย
เอาดิ
อะไรนะ
กูเอาดิ
อ่ะแล้วมันขึ้นไงน่ะ
อยู่นี่ครับพี่ลุง
ไหนบัตรออสตาร์
ออสตาร์ทีมหนึ่งอ่ะ
ให้กด drop เลยเหรอ
ให้ผมรอนานเลยนะครับเนี่ยคุณบางบอล
ไม่ผมรอคุณก่อนหน้านั้นก็นานแล้วนะครับ
โอเคครับ
กว่าจะมาครับไปเตรียมตัว
มา drop แล้วอ่ะ
อ๋อพอดีผมไปเตรียม
โอ้ยเอา
เล่น airdrop คุณบางบอลมีอะไรก็พูดมาเลยดีกว่า
กูกดผิดเลยไอ้สัตว์
อ๋อ เอา ผมจะเรียกมาเนี่ย แค่อยากเสนอโปรเจกต์ดีๆให้แค่นั้นเองได้ข่าวช่วงนี้เด็กคุณแหลมครับผม
ไอ้สัตว์กดผิดเลย
มีที่ผมรับไว้รอวันแก้คงแก้แค้นเนี่ยมันก็
กดผิดเลยเธอ
มันก็อาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าครับคุณบางบอลพูดอย่างนี้ พอรอบที่แล้วผมก็เพิ่ง
ต้มดิ
แล้วเด็กก็มาแหลมมาบัฟในงัดลงงัดร้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไร พาวเวอร์
ไม่ได้ยินเสียงเลยไปใกล้หน่อยไปใกล้หน่อยไม่ได้ยินเสียงเลย
พูดนะครับคุณบางบอล
มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วผมพูดไปก็ยืดยาวง่ายๆเลย ขอ2 ล้าน ได้ไหม
กูไม่ให้ ทำไม
ไปสภาไหมล่ะ
ก็ไป
กระทืบมันเลยเอามันไปแบบเป็นศพ
เย็ดเอาแล้ววะ
โอ้ยอยากเล่นจัง
โอ้ยโอ้ยมันเว้ยแม่งเปิดกันเลย อย่าไปอีกอย่าไปอีกอย่าไปอีกอยากเห็นอย่าไปอีก เฮ้ยอย่าไปเสาแรกอะเสาไปแล้วเออเนี่ยแหละ โอ้ยตอนนี้รับตอนนี้รับโอ้ยโอ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยกระจอก
ดำกลืนดำกลืนดำกลืน ดำกลืนดำกลืนโอ้โหดำกลืนจัดเลยโอ้แดงไม่เหลือแล้วแดงไม่เหลือละ แดงไม่เหลือแล้วแดงไม่เหลือแล้วเหลือแต่ดำโอ้ย แดงไม่เหลือเหลือแต่ดำ แดงไม่เหลือเหลือแต่ดำโอ้ย
เอาจ้า
ปิดชุบไล่ปิดชุบไล่ปิดชุบเอาศพกลับมาข้างใน
แดงไม่เหลือเหลือแต่ดำโอ้ยปวดหัวตื้บ
ตรวจบนได้ตรวจบนได้บนเลย
โอ้โหลั่นจัดเลยลั่นจัดเลย แดงไม่เหลือเหลือแต่ดำโอ้ย ฮัลโหลช่วยพ่อหน่อยสิลูก ช่วยพ่อหน่อยช่วยพ่อหน่อยสิลูก ช่วย
พ่อตาย
โอ้ย
เดี๋ยวจะเป็น
เอาส่งเข้าไปดิเอาส่งเข้าไปดิเอาส่งเข้าไปดิ
เอาเข้าไปข้างใน
แดงแก๊งอะไรบาฟิก MKK ไง ใช่ MKK ปะ เอาไปทำไร
ไปซื้อบัตรประกัน
ตังมีเท่าไหร่
ตังมีแสน
ห้ามโกหกนะ
120,000
ตังไปไหน
ตีวอล
แล้วทำอะไรอีก
เล่นโป๊กเกอร์
รวยเนาะ
ลงทุน
ไอ้วงก้าไก่น็อตอยู่ปะ
ถ้าว่ากันนะดึก
ไอ้บาก้าไก่น็อต ก้าอยู่ไหนวะ ไอ้น็อตอยู่ไหนวะน็อต
ๆพี่หวังพี่หวัง พี่หวังพี่หวัง เมื่อกี้ผมไปตีด้วยแต่เป็นไรไหมเนี่ยผมใช้บัตรออสตาไปตีน่ะ
drop ไปแล้วเถอะ
อะไร เมื่อกี้รู้ไหมทำไมถึงตาย
ไม่
กดปั๊มเพนอะ ยังจะเกิดมาอีกเนาะ
ว่าไงว่าไง
พี่หวัง
ว่า
ตีกี่ใบเนี่ยแล้ว
น่าจะร้อยขึ้นอ่ะ
แล้วเอาสตาร์เล่นอีกทีมอะไรเนี่ย
น่าไม่รู้อ่ะยังไม่รู้เลยออตาขอมันในเมืองก่อน
อะไร
มันหมั่นกันมานานแล้ว
อะไรก็ได้พี่ ทักมาบอกผมเลยนะไม่รู้ใครติดต่อผมเลยเนี่ย
นี่ไงเมจิไงนี่ไงเมจิ
เจอกันเพื่อน
แต่รู้เหรอ
รู้เมจิมันอยู่กับพวกแก๊งนี่ตลอดอยู่แล้ว ใช่ไหมเมจิ
ใช่
เห็นนะไปพี่ไปสภาก่อนเดี๋ยวเจอกันเฟก
รู้ตลอดโอเคพี่
ฮัลโหลพี่วัง พี่วัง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 
อีโวใครอยากไปด้วยขี้เกียจขับ
จะตามไปด้วยไหมเนี่ย
ไม่ไปอ่ะอยู่กับโซนเนี่ย
ไหนเนี่ยพี่ ผมเอามารถมาให้แล้วนี่รถลงก็
นั่งชิวกับโซนดีกว่าเย้ไปให้เขาลั่นกันไปเว้ย
ไม่มีบาก้ากัดเลสนะเพราะมัวแต่รถตกน้ำอยู่
พี่โจพูดอะไรเยอะ
มันมีด้วยเหรอ
พี่โจแม่งพูดมากเว้ย พี่โจพูดมากเลยเว้ย กูเปิดเลยแหละ
ไปต่อย
เปิดเลยแล้วพี่โจ
เองทำไมเองไม่ มึงไปทำเพื่ออะไร
โอ้ยเฮียแม่งรถสาย
ฮัลโหลพี่ไปด้วยคนนึงได้ไหมรถซีลินอยู่พาวหมดเลยอ่ะ
ออกไปด้วยหน่อยคนนึง
พี่ใครอ่ะ
ซีรีขึ้นมาซีรีขึ้นมา
ใครอ่ะ
ใครต่อยวะไอ้สัตว์
พี่ใครเนี่ย
ไม่รู้
พี่อ่ะ
มีอะไรป่ะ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 
ใครอ่ะ ใครอ่ะพี่
มีอะไรป่ะมีอะไรป่ะมีอะไรป่ะ
ใครอ่ะ
โอ้จำกันไม่ได้ไหมเออดีไหม
มาถึงไอ้หอม
โอ้แม่งจำกันไม่ได้เลยนี่หว่าโอ้ปวดหัวตึ๊บ เธอไม่ได้มาสมัยเดียวหรอปะ
2-2เหรอ
เออหน้า2-2เออ
แล้วมันเอาไปส่งมา
เดิมพันเว้ย ใคร จะเจ้าจิ้มมาหน่อยได้ปะ โอ้จำกันไม่ได้เลยเว้ยเบื่อจัดเลย